รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิธรรมดี บริษัทดีซี เสนอ ร่วมสนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโสสุโก้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีมีเฮนะครับ รายการที่จะตอกย้ำถึงการมีอยู่จริงของการทำความดี และรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรับรู้ว่าความดีงามของการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับ ในวงการบันเทิงบ้านเราคลื่นลูกใหม่หรือว่าดาวดวงใหม่นั้นเกิดขึ้นแทบไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ แต่จะไปได้ไกลแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ดาวดวงนั้นจะมีแสงที่เจิดจรัสในตัวเขาเองมากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้ถ้าเราพูดถึงนิวชัยพลหรือชัยพลภูพาร์ทหลายคนก็คงคุ้นชื่อนะครับ นักแสดงหนุ่มเลือดใหม่ลูกครึ่งไทยเบลเยียม เขาเป็นนักแสดงที่ไต่เต้าจากหนังโฆษณาจนมาเล่นละคร แล้วก็ได้รับโอกาสในการเล่นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องจันดาราในบทเคนกระทิงทองนะครับ จากภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เขาโด่งดังชั่วข้ามคืน แต่ชื่อเสียงเงินทองไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตของเขานะครับ แล้วถ้าความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองไม่ใช่จุดหมายในชีวิต สิ่งต่อไปคืออะไร วันนี้เราจะคุยกับนิวชัยพลครับ
แคสอยู่ปีหนึ่งเต็มๆไม่ได้อะไรเลย
แคสอยู่ปีหนึ่ง อยากจะออกจากอยากจะออกจากวงการเลยไหม
ไม่อยากทำแล้วใช่ครับ ใช่ครับไม่อยากทำแล้วแบบ
อืม ร่วมสนับสนุนโดย ปูนอินทรี ปตท.พลังที่ยั่งยืน นิวครับเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไง
จริงๆแล้วผมเรียนอยู่ที่สาธิตปทุมวันซึ่งตอนนั้นอยู่แถวสยามแล้วก็มีเหมือนแมวมองมีโมเดลลิ่งเข้ามาชวนให้เราไป
ครับ ครับ
cast โฆษณาครับ
หลายคนบอกว่าดูจากนามสกุลเนี่ยก็เป็นเหมือนมีครอบครัวอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว
ใช่ครับ อาโอลิเวอร์จะอยู่ในวงการอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเท่าไหร่เงี้ยเพราะว่าตอนที่เราไป
ครับ อืม ครับ
cast โฆษณาตอนนั้นนะครับตอนสิบหก
ครับ
ชิ้นแรกที่ผมได้คือตอนสิบเจ็ด
ครับ
cast อยู่ปีหนึ่งเต็มๆไม่ได้อะไรเลย
แคสอยู่ปีหนึ่งหลายหลายเออ
จนวันหนึ่งได้ ได้ขึ้นมาตัวแรกในตอนอายุสิบเจ็ด
ครับ
พออายุสิบแปด
ครับ
สิบแปดตอนนั้นพอดีเข้ามหาลัยพอดีเลยช่วงเดียวกันเลยทาง
ครับ
Exact
ครับ
เปิด casting สำหรับนักแสดงหน้าใหม่
ครับ
ผมก็มีโอกาสเข้าไปลอง cast ดูไงแล้วก็ได้รับโอกาส
ครับ
ได้เล่นละครเรื่องแรกเรื่องแก้วล้อมเพชรในตอนอายุสิบแปดครับ
ครับ วันนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จหรือยัง
สำหรับผมแล้ว ผมว่ายังนะผมว่าความสำเร็จอยู่ที่ว่าคนจะมองว่าวัดจากอะไรอะไรเงี้ยสำหรับผมบางคนวัดจากรางวัลที่ได้รับ
ครับ ครับ
แต่รางวัลที่ได้รับมันก็มาจากกรรมการกลุ่มหนึ่ง
ครับ
กรรมการกลุ่มหนึ่งผมว่าการที่เราเล่นละครดีเล่นหนังดีเล่นไม่ดีเนี่ยมันเป็น
อืม อืม
มันเป็นความคิดเห็นมากกว่าเพราะว่ามันไม่เหมือนคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ที่มี
อืม ครับ
คำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้วว่า
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองถูกต้อง
ครับครับ
แต่นี่การแสดงมันเป็นเหมือนความคิดเห็นของคนว่าเฮ้ย
อืม
ผมอาจจะชอบพระเอกคนนี้เล่นหนังเรื่องนี้พี่หนุ่มอาจจะไม่ชอบอาจจะชอบอีกคนนึงมากกว่ามันคือความคิดเห็นของคนอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
ครับ ครับ อืม
ความสำเร็จของผมผมว่าผมวัดจากการที่มีคนดูผลงานแล้วมีความสุข
จนมาถึงวันนี้เราเราคิดว่าเราเก่งหรือยัง
เก่งแล้วยังผมว่าไม่ครับหม่อมน้อยสอนผมเสมอว่า
อืม
การแสดงไม่มีคำว่าเรียนจบ
อืม
ไม่มีว่าคุณเก่งแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณจะได้รางวัลมาจากเรื่องที่แล้ว
ครับ
แต่เรื่องต่อมาคุณไม่ใช่ตัวละครตัวนั้นอีกแล้วคุณก็ต้องนับหนึ่งใหม่ตลอดเพราะเราต้องไปเรียนรู้ชีวิตของตัวละครตัวนั้นใหม่
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรื่องที่แล้วผมเล่นเป็นเคนกระทิงทองที่ผมเล่นในจันดาราแล้ว
ครับ
มีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเล่นดีนะแต่พอมาเรื่องใหม่ของผมในตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปคือเธอเขาเราผี
ครับ ครับ
ผมเล่นบทเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่อหลัง
ครับ
ผมก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ในตัวละครตัวนี้ใหม่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่เสมอครับ
อืม ครับ นิวครับวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวละ
ครับ
เป็นนักแสดงอาชีพนะครับที่จะต้องร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพคนอื่นๆที่เป็นรุ่นใหญ่
ครับ
เวลาที่เราไปเจอกับรุ่นใหญ่ๆที่เขามีประสบการณ์สูง
มันก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยเหมือนบางทีเราก็กลัวว่าเฮ้ย
ครับครับ
เราจะทำพี่ๆเขาเสียเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหม่อมก็บอกอีกเสมอว่าถ้าเกิดเราไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นตัวละครแล้วก็มัวแต่กังวลอยู่กับ
<chuckles> ครับ อืม
ความคิดตัวเองกังวลไปกังวลมามันยิ่งทำให้งานเสียมากยิ่งขึ้นเราลืมตรงนั้นไปดีกว่าแล้วก็เหมือนโฟกัสกับตัวละครเต็มที่ทำให้เต็มที่เพราะทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากให้งานออกมาดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ นิวครับดูเหมือนว่าที่คุยกันมานะครับนิวจะให้ความสำคัญกับเรื่องของงานคุณภาพแล้วชื่อเสียงความโด่งดังนะครับนิวให้ความสำคัญกับมันไหม
ผมว่านั้นเป็นกำไรมากกว่านะครับผมว่าชื่อเสียงมันเป็นสิ่งที่ได้มาหลังจากที่เรา
ครับ อืม
ทำงานเสร็จอะไรเงี้ยเราไม่สามารถคาดหวังได้
ครับ ครับ
เพราะว่า มันอยู่ที่ว่าคนจะชอบผลงานนะมันนั้นไหมหรือว่าไม่ชอบมันก็เป็นความคิดเห็นของคนอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าขณะที่เราทำเนี่ยเราไม่สามารถ
ครับ ครับ ครับ
รู้ได้หรือว่าไม่สามารถคาดหวังได้ว่า เอ้ยเราจะเล่นหนังเรื่องนี้
ครับ
ต้องดังเท่านั้นไม่งั้นไม่เล่น
อืม อืม
เราไม่มีทางรู้อนาคตเพราะว่ามนุษย์ทุกคนผมว่าไม่สามารถมีใครรู้อนาคตได้เนี่ยเราแค่ทำงาน
ครับ ครับ
ที่เราได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดแล้วก็รักมันให้มากที่สุดรักกับสิ่งที่เราทำเพราะผมเชื่อว่าเวลาที่คนเรารักในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นอาชีพการแสดงหรือว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยต้องดีกว่านิดนึงแหละถึงแม้อาจจะไม่เก่งแต่ถ้าเรารักมันมันจะมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้เราทำได้ดีกว่าคนอื่น
อืม ครับ ครับ
ก็โดนว่าอยู่ทุกๆครั้งที่ไปถ่ายละครทำให้เราเหมือนเหมือนมันก็รู้สึกท้อใจเหมือนกันท้อแล้วก็แบบ
ครับ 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 อยากจะออกจากอยากจะออกจากวงการเลยไหม
ไม่อยากทำแล้วใช่ครับ ใช่ครับไม่อยากทำแล้วแบบ
อืม ร่วมสนับสนุนโดยกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายปตทสผ ในทุกวันนี้สำหรับนิวแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราดังแล้วหรือยังเป็นดาราที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ยังครับผมว่า มันก็อยู่ที่อยู่ที่เรื่องนะเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างจากนักแสดงฮอลลีวูดหลายๆคน
ครับ ครับ
คนนี้เล่นเรื่องนี้ดังมาก
ครับ
เรื่องต่อมาอาจจะแป๊กก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่มีใครรู้ว่าเรื่องไหนจะดังหรือไม่ดังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะ
อืม ครับ
เรื่องนี้อาจจะแบบไม่ได้ถูกถูกคอคนดูนักแต่ถูกคอคนดูน้อยหน่อย
ครับ ครับ
เรื่องนี้ถัดมาเรื่องต่อมาเฮ้ยคนดูชอบมากเรื่องต่อไปก็จะน้อยอีกคือมันเป็น
ครับ ครับ
เวลาและโอกาสมากกว่าที่เกิดขึ้นในในโลกนี้มันไม่ใช่ว่า
อืม
เราเป็น คนนี้เป็นพระเอกฮอลลีวูดดังที่สุดในโลก
ครับ
ต้องดังทุกเรื่อง
อืม
มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าช่วงเวลาและโอกาสมากกว่า
อืม ครับ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
ในชีวิตเคยมีปัญหาเครียดหนักใจอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วก็มีนะครับก็มีจริงๆก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับวงการนี่แหละครับเหมือนเราตั้งใจทำงานมันเราอยากทำมันเรารักมันมากแต่ว่าพอเวลาไปทำแล้วเหมือน
ครับ อืม ครับ
เหมือนมันไม่ได้เหมือนสิ่งที่ผู้กำกับหรือว่าเขาเขาไม่ชอบกับตัวที่เราเล่นออกมาแล้วก็เหมือนเราก็โดนว่าอยู่ทุกๆครั้งที่ไปถ่ายละครทำให้เราเหมือนเหมือนมันก็รู้สึกท้อใจเหมือนกันท้อแล้วก็แบบเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่
ครับ อืม อืม ครับ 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 อยากจะออกจากอยากจะออกจากวงการเลยไหม
ไม่อยากทำแล้วใช่ครับ ใช่ครับไม่อยากทำแล้วแบบไม่อยากถ่ายละครแล้วเนี่ยแบบไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
เราก็ได้ไป คุยกับหม่อมอะไรเงี้ยหม่อมก็เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทุกๆอย่างอะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ ครับ
พอไปคุยหม่อมก็จะบอกเสมอว่านิว บางทีเนี่ย นักแสดงฮอลลีวูดบางคนอย่างที่ผมพูดไปว่าเล่นเรื่องนี้อาจจะเล่นดีมากได้รางวัลมาแต่เรื่องต่อมา
ครับ ครับ
เขาอาจจะ โดนว่าว่า miscast ก็ได้ไม่เหมาะกับตัวละครตัวนั้นก็ได้นิวอย่าไปคิดว่าทุกเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้หมด
อืม ครับ อืม
เราได้รับโอกาสมา เราก็ต้องทำให้เต็มที่
ครับ
เชื่อหม่อมและทำอย่างนั้นจนวันหนึ่งก็มีละครเรื่องต่อๆมาอีกแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นหนังต่อมาคือต่อจากตอนนั้นก็คือได้มาเล่นหนังเลยครับ
ครับ
จริงๆแล้วในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับ
ทุกๆคนหลายคนอยากที่จะเข้ามายืนตรงนี้
ครับ
แต่ผมอยากให้คำนึงถึงตรงนี้มากกว่าว่าถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณอยากทำมันจริงๆไหมคุณรัก ในการแสดงจริงหรือเปล่าคุณรักในวงการบันเทิงจริงหรือเปล่าและอย่างนึงก็คือเรื่องของรับผิดชอบที่เข้ามาจริงๆไม่เกี่ยวกับการแสดงอย่างเดียวเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
งานอื่นๆทั่วๆไปด้วยแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อืม เตรียมใจไว้บ้างหรือเปล่าครับว่าในอนาคตเนี่ยชีวิตนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องมีจุดที่ดังที่สุดมีชื่อเสียงที่สุดแล้วก็จะต้อง ลงมา
ผมก็ผมรู้สัจธรรมนี้อยู่แล้วว่า คลื่นลูกใหม่มันก็ย่อมแรงกว่าคลื่นลูกเก่าอะไรเงี้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วหม่อมบอกเสมอว่าถ้าคลื่นลูกนั้น
ครับ ครับ
มีพลัง และมีคุณภาพเพียงพอมันก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ของมันเอง
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยภาษาพระเรียกว่าอนิจจัง แล้วก็ทุกขังอนัตตา สามลักษณะนี้มันจะเป็นตัวกำกับชีวิตของเรา แล้วก็ภาวนาเอาไว้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเรา ก็คิดอยู่ในใจอย่างเงี้ยตลอดเวลา ชีวิตที่ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนน้ำที่ขังในที่สุดมันก็จะเน่า แต่ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนั้น ก็เหมือนกับน้ำที่ไหลจะไม่มีคำว่าเน่าเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยอยากจะให้เรากลับมาคิดทบทวนตัวชีวิตของเรานี่แหละ ว่าสติของเราดีพอไหมเบรก เบรกคือสติเนี่ยมันเป็นออโต้หรือยังมันเป็นออโต้สติหรือยังถ้ามันเป็นออโต้สติมันก็ปลอดภัย ก็เจริญพร
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรถ้าหากว่าเรารักในงานที่เราทำและมีความสุขกับงานที่เราทำแล้วสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น คือกำไรครับอย่างเช่นที่นิวชัยพลแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาเชื่อแบบนั้นครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการทำดีมีเฮได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สามทุ่มสิบห้านาทีท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับรายการได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก็ผมรู้สัจธรรมนี้อยู่แล้วว่า คลื่นลูกใหม่มันก็ย่อมแรงกว่าคลื่นลูกเก่าอะไรเงี้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วหม่อมบอกเสมอว่าถ้าคลื่นลูกนั้น มีพลัง และมีคุณภาพเพียงพอมันก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ของมันเอง